ที่มาที่ไปของไอ้ผมแดงเนี่ยเป็นเป็นเพราะว่าเราย้อมผมไปต่อยเหรอรู้ว่าเขาถึงเรียกเราไอ้ผมแดง
นะ ตอนแรกๆผมมันแดง
แดงเองโดยที่ว่า แล้วทุกวันนี้ทำไมไม่แดงอ่ะ
ลูกครึ่งกับช่วงนั้นลูกครึ่งตอนหลังลูกพวกลูก
แต่ แต่ที่
นี่ต้องย้อมป่ะ
นี่ยอม
ย้อมหมอ
ยอมไม่งั้นงอกไปแล้ว
มันงอกงอกกับแดงอะนะ
เออ
อ่า
เขาจะไปคู่กันนะกับสนุกศึกประสบชัยสมัยเด็กๆอ่ะ
เออนี่
มันมีสามคน
ไม่เด็กๆอะเด็กๆอะ
ไอ้สิริชัยน้อยอีกตัว
อืม
สามคนที่ไปเปรียบไปเปรียบกันนะ
ซุ่มไปแดกบ้านเราชลบุรีบ่อย
ที่อะไรนะพระประแดงมั้ง
อ๋อพระประแดง
พระประแดงไปต่อยกับไอ้ป้อมเพชรไง
ป้อมเพชร
ถึงบางแสน
ไอ้
สิงห์บางแสนนะ
พวกพวกเออไอ้ป้อมเพชรสิงห์บางแสนนะ
อ่า
ไอ้ เขาให้เลือกเอา มานั่งสามคนแล้วก็นั่งแบบหงอยๆนะ
อ่ามีใครสามคนให้เลือกมีใคร
เออเขาเขาเห็นเรานั่งหงอยๆนั่งเลือกเราเลยอ่ะ
อืมอ๋อ
เออเลือกเลย
อ๋อมีพี่งบมีพี่สิงห์ทองแล้วก็ใครอีกคนหนึ่งสิริชัยน้อยนั่งเลี้ยง
เออสิริชน้อยสิริชน้อยเออเออ
เอาไม่เรียกเราเลย
แล้วบางแสนเรียกเลือกพี่ก่อนเลย
เลือก
เออ
กะไงหมูมันละ
เออเออแล้วเป็นไง
ทีนี้ เย็นมาในสี่ข้างพังหมดเลยแต่เนี้ยพอซ้ายเตะได้ได้เยอะไง
อ๋อ
เมื่อก่อนถนัดตีนซ้าย
พี่ชนะ
เตะซ้าย
ไอ้ป้อมเพชรด้วยเหรอ
ป้อมเพชร ชนะ
ไอ้บอกให้ก็เก่งนี่หว่าสมัยก่อน
เก่งนั่นก็เก่งสมัยก่อน
บ้านเรา
โอ้ย
ผมเด็กๆนี่ภาคตะวันออกเบอร์ต้นๆนะ
ไม่มี
เข้ากรุงเทพครั้งแรกนี่ค่าตั๋วเท่าไหร่อะตอนนั้นหลายพันไหม
พันกว่าบาท
พันกว่าบาทเหรอ
พันกว่าบาท
ทั้งที่เรามีชื่อมาจากบ้านนอกด้วยแล้วนะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลย ทำไมชื่อชื่อพี่เป็นโคตร ดีพวกกูต้องเนี่ยเราต้อง
ก็ใช่ชื่อพี่สิงห์ทองเขาโอ้ยเราเราดูเขาตั้งแต่เด็กอะ
ดัง
เออแต่ไม่เข้าเข้ากรุงเทพได้น้อยอย่างนะ
ดัง
อืม พี่เคยต่อยค่าตัวสูงสุดเลยเท่าไหร่เนี่ยอ่ะสูงสุดเลยเนี่ย
รับในเงินพี่วังนะรับเงินถึงมือเราเองเป็นสุทธิของเราเองเลยเท่าไหร่
อืม แค่เคยต่อยกับพวกชิงแชมป์ตอนพวกชิงแชมป์กับสามวงสามารถเลยนะ
ก็ ก็เกือบเกือบแสนมั้ยเจ็ดแปดหมื่น
แปดหมื่น
แปดหมื่นประมาณนั้นอืม
แปดหมื่นสูงสุด ได้ก็ได้สี่สี่หมื่น
อ๋อก็คือแบ่งครึ่ง
อ๋อ
อ่า
คือคือ
อืม
แบ่งครึ่ง
ดีดีแล้วได้เต็ม
พี่ต่อยมวยมามีมีใครที่ว่าต่อยยากสุดไหม
ที่คิดว่าต่อยยากอะ
มี ต่อยยากสุดก็กล้องธรณีแล้วยาก
กล้องตัวนี้ต่อยยากเหรอ
ยาก
ผมว่ากล้องต่อยง่ายนะมันมวยตั้งรับ
มันเก็บ มึงไอ้
โอ้ย
มันมันเก็บอาวุธ
เก็บ
มันเก็บ
แล้วมันมันมันโต้
ดีไอ้กล้องไอ้กล้อง
เก็บอาวุธมันดีมัน
แม่น
ไอ้กล้องเก็บวุฒิดีนะมึง
อืมไอ้กล้องเป็นมวยเก็บอาวุธแล้วมันโต้แม่นพี่เป็นแชมป์ร้อยสิบสองพี่เสียให้ใคร
เพราะว่า อ่า เสียกล้องท่าน
เสียให้กล้องใช่ไหม
อ่า
อ่าผมก็เลยชิงใกล้กล้องไปได้ร้อยสิบสอง <laughs> ผมก็เลยต้องโดดมาร้อยสิบห้า
เออ
อ่าแล้วตอนนั้นร้อยสิบแปดมาเฟืองเป็นแชมป์อยู่
อ่า
อืม
เจอมาเจอครั้งหนึ่งเสียแชมป์เลยไง
แพ้ใครอ่ะ
ไอ้โลดเดช
โอ้โหโลเดชโลสงครามมานะ
โลดเดช โลดเดช
โอ้โหพี่
ไอ้เหี้ยมันปล่อยเราตีเลยนะมันปล่อยเราตีเนี่ย
ต่อยทัน พี่ทันพี่ทันโลเดชด้วยเหรอ
ทันดิ เนี่ยเราจับตีอย่างเงี้ยมันปล่อยให้ตีเลย
อืม
เนี่ยฟันศอกแตกเนี่ยโดนเย็บสองเข็มนะ
อืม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 
เนี่ยสองสามเข็มอยู่เนี่ย โอ้โห
สมัยพี่ต่อยมวยนี่มีใครเป็น
เสียวเชี่ยไป
มีมีใครเป็นไอดอลของพี่บ้างไหม นักมวยเนี่ยมี ชอบใครมากที่สุดไหมสมัยต่อยมวย
ก็ ก็มีวิชาน้อย
อ๋อวิชาน้อย
วิชาน้อยพรทวีลูกพี่
อ่า
เมื่อก่อนลูกพี่เขาไปค่ายพรทวีเลย
พรทวีบ่อยใช่ไหมอ่า
อ่า เขาสนิทกันอยู่บุญเยี่ยมบุญเยี่ยม
อืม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 